การทำงานของคัลแลนและพี่จองค่ะ น่ารักสุดๆไปเลย ทีมงานเบื้องหลังมาลงให้ด้อมใจฟูได้รับชมกันค่ะ ก็คงจะพอหายคิดถึงไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะ เพราะแอดมั่นใจอย่างที่สุดเลยว่าตอนนี้ด้อมใจฟูกำลังเฝ้ารอคลิปอุทัยธานี อี พี สอง อยู่นะคะ บางคนนะคะก็กดเข้าออกเข้าออกในช่องของคารินเฮดเบอรี่ค่ะ เพราะแอดก็เป็นเช่นกันค่ะ เรียกว่าพลังแห่งความรักของด้อมใจฟูไม่แพ้ด้อมใดในโลกจริงนะ อย่างล่าสุดนี้ก็ไม่เกินความรักของด้อมใจฟูเลยค่ะ ที่ไปตามหาคัลแลนแล้วก็พี่จองใน Google Street View นะคะ แล้วก็หาเจอซะด้วยค่ะ ซึ่งย้อนไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ มันจะมีอยู่ อี พี หนึ่งนะคะ ชื่อว่าพาพี่จองขี่รถเครื่องคันใหญ่ครั้งแรกไปแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งเป็น อี พี ที่แอดประทับใจมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วในการตัดต่อครั้งนั้นนะคะ อิงอิงนะคะ หรือว่าน้องอิงของเราเนี่ยนะคะ ก็ตัดช็อตที่เห็นรถ Google Map ด้วยนะ ซึ่งอันนี้ต้องชื่นชมน้องอิงหรือว่าอิงเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าอิงรู้เลยว่าด้อมใจฟูจะต้องไปตามหารูปภาพของคัลแลนพี่จองจาก Google Map หรือ Google Street View อย่างแน่นอน แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ และพิกัดที่ Google Street View จากคัลแลนพี่จองได้ก็คือพิกัดถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าห้า แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ และด้อมใจฟูก็ไปสืบมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ว่าพิกัดเนี้ยมันอยู่ตรงข้ามกับร้านข้าวซอยแม่เพนค่ะ ซึ่งด้อมใจฟูท่านใดที่อยากพบเจอคัลแลนและก็พี่จองนะคะ ก็ไปหาได้เลยนะคะ วิธีการหาง่ายๆ ทุกคนก็สามารถใช้คำค้นหาเป็นพิกัดร้านข้าวซอยแม่เพนได้ค่ะ กดเข้าไปนะคะ ซึ่งเราอ่ะสามารถดูได้เป็น สามร้อยหกสิบ องศาเลย สามารถเข้าไปซูมดูได้ข้างหน้าข้างหลังแบบมุม สามร้อยหกสิบ ได้เลยนะคะ ทุกคนใครอยากเข้าไปดูก็เข้าไปดูตามพิกัดนี้เลยค่ะ และคอมเมนต์ของด้อมใจฟูหลายๆคนนะคะ ก็บอกว่าถ้าจะมีใครอยู่ใน Google Map ก็ต้องเป็นสองคนนี้เท่านั้น และสำหรับภาพของคัลแลนกับพี่จองที่อยู่ใน Google Street View เนี่ยนะ ก็จะอยู่อย่างนี้ให้เราเข้าไปหานะคะ อย่างต่ำๆก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีถึงจะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ตอนนี้ใครคิดถึงก็เข้าไปได้เลยนะคะที่ Google Map ค่ะ และอยากจะบอกว่าขนาดใน Google Map นะคะ ทั้งสองหนุ่มนะคะคัลแลนพี่จองนะคะ ก็เท่มากๆ แล้วก็เท่แบบสุดๆไปเลยค่ะ อยากจะบอกว่า Google Map ทำถึงค่ะ แต่ที่ทำถึงมากกว่าก็คือเราด้อมใจฟูค่ะ คือทำถึงสุดๆนะคะ ทำถึงเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องปรบมือให้แบบดังๆค่ะ ตอนนี้ด้อมใจฟูก็คิดถึงพี่จองเป็นพิเศษค่ะ เพราะรู้ว่าพี่จองนะคะ ไปหาครอบครัวที่เกาหลีใช่ไหม ล่าสุดพี่จองก็ได้อัปเดตนะคะ โดยลงรูปภาพตนเองอยู่กับหลานชายค่ะ พร้อมแคปชั่นว่านานๆทีแล้วได้เล่นกับหลานชายผมอยากบอกว่าการกดไลค์คือรัวมากนะคะ กดไลค์กดหัวใจไปถึง สามแสน กว่าแล้วทุกคน ในส่วนของคัลแลนเองก็มีการอัปเดตให้ด้อมหายคิดถึงบ้างนะคะ ทุกคนค่ะก็มีการลงรูปตนเองไปทานข้าวกับทีมทำเพลงเฮดเบอรี่นะคะ ก็มีพีนแล้วก็มีเคอร์บี้นะคะ ทุกคนค่ะ พร้อมแคปชั่นน่ารักว่าแตงโมปั่นชอบที่สุด และตอนนี้ในช่องของคัลแลนเฮดเบอรี่ลงคลิปใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ คลิปชัยนาทไปดูกันเลยค่ะเร็วๆด่วนๆเลยอยากจะบอกว่าคุณจองศักดิ์ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน